ใส่เลยครับ โจทำเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้เราก็จะมางานนะครับ บูชาดาวนะครับ บูชาดาวนพเคราะห์ใช่ไหม บูชาดาวนพเคราะห์ งานเขาก็จะมีมาตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 กุมภาพันธ์ แต่ตอนนี้เราก็มาวันที่ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับผม ก็ได้มีโอกาสมาที่จันทบุรี อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่ผมมาเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ก็มีเพื่อนมาด้วย ก็เป็นโจโจ้นะครับ เป็น เจ้าบ้านเนาะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวยังไงเขาน่าจะรู้ รายละเอียดมากกว่าผม แต่ว่ามาแล้วปีที่แล้วผมมาแล้วรู้สึกดีมาก ก็เลยกลับมาอีก นะครับ อยู่ที่วัดอะไรนะโจ
วัดเขตนาบุญญาราม จันทบุรี
วัดเขตบุญญานาเอ้ยวัดเขตนาบุญ
ยาราม
ญาราม
จัน
จันทบุรีเนาะเขาก็จะจัดทุกปีเนาะ จัดทุกปี ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบวัดจีน
เป็นวัดจีน
วัดจีน ครับผม
เป็นนักศึกษาอะไรครับ
กุลครับ
ปีกุลพศครับ
26ครับ
2526เดือนนะครับ
เดือนตุลาครับ
เดือนตุลาตกดาวเกตปีนี้ ดาวเกต
38ป่ะ
42
สามคนมาด้วยกันป่ะครับ อ๋อ ว่าเป็นเพื่อนกันครับ
นะครับ
คนไหนเกิดปีชง นะครับท่านไปสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงปีกุล
ดาวเกต
100% ปีมะเสง75ปีขาน
ได้ดาวเกต21ดอกเหรอ
50% ปีวอก 25% ไปสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงที่ศาลาเก้า
<laughs> 21 ดอกใช่ไหม เออ 20 ไม่ต่าง
เนี่ย
โบสถ์
ถ้านับตามตำราจีนอ่ะเราจะอายุเท่านี้
นะครับ แล้วถวายสังฆทานรับ
อืม
ของโชจะตีเป็น 6
น้ำมนต์แล้วก็จุดเทียนอายุ
เออ
แล้วก็ 6
วัฒนะ หน้าศาลาอเนกประสงค์ครับเนี่ยมาถึงนะเดี๋ยวคุณไปดูตารางดาวนพเคราะห์ก่อนครับของเครื่องมือแพทย์การเดินวิ่งผ่านพระการมองอยู่ปี2568เพื่อเอาเงินไปซื้อรถแอ็กซเรย์เพื่อเหลือของเจ็บป่วยของการก่อสร้างจันทบุรีถวายเป็นพระราชกุศล
แล้วก็เราก็เอานำอะไรนะไอ้บัตรที่เขาให้เรามาเนาะ
ตั๋วที่เขาให้เรามาเราก็มายื่นกับเจ้าที่เจ้าที่จะจัดชุดบูชาดาวนพเคราะห์ให้เราณจุดนี้
เออ ยื่น จัด อ่า อ่า แล้วเราต้องไอ้บูชาอะไรอย่างเงี้ยไหม
เดี๋ยวเรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ชุดละ50
คือเท่ากันใช่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่
มีนาคม 2568เชิญเลยครับช่วยเหลือคนป่วยของพระที่โรงพยาบาลหลวง
ก็ครับ
เราเคยดูทำบุญ
ผม ครับ
เขา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ไป
เราไปต่อ
เราก็ ต่อมาเราต้องไปไหว้ จุด
เอาไม้ให้หน่อย เอาไม้ให้หน่อยเออ
สำหรับหลังจากที่เราไปเอายื่นตั๋วไปให้เจ้าที่เขาจัดชุดไหว้
เนี่ย
ไหว้บูชาดาวแล้วเนาะเราต้องมาจุดที่3คือไหว้ฟ้าดินที่จุดที่4คือไหว้เทวดาฟ้าดินตรงนี้
สายบ่ายเย็น
เดี๋ยวเราก็ไปไหว้เทวดาฟ้าดินเพื่อขอ ให้เทพเจ้าคุ้มครอง เรานะ
ก็นี่ฮะ
เตรียมธูปออกมา3ดอกนะครับ
3 ดอก
ตามก็จะมีเจ้าที่ดูแลให้ครับ
ข้างล่างนี่เลยครับ สามดอกที่เหลือใส่ถุงไว้ก่อนนะครับ
โอเค
จุดธูปเสร็จแล้วอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลตัวเองแล้วขอพรได้เลยครับเทวดาฟ้าดิน
ครับผม
ธูปออกมา3 ดอก
3ดอก
เปิ๊บ
เดี๋ยวก็ไปจุดเราก็จุดธูปนะและอธิษฐานขอพร
อันนี้เป็นจุดไหว้ฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน ข้างในนะ นี้เราก็มาเป็น งานบูชาดาวนพเคราะห์นะครับ ที่จันทบุรีเนาะ แล้วก็ อันนี้เราก็จุดธูป3 ดอกนะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่ให้มาเราก็ขอพรอธิษฐานนะครับไหว้ เทวดาฟ้าดินนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำธูป นะครับมาปักตรงที่กระถางตรงนี้นะครับ
ต่อไปจุดที่5
อ่าฮะ จุดที่ 5
เดี๋ยวเรา ต้องหาที่ถอดรองเท้าก่อน ครับผม
เราก็ ทำการถอดรองเท้ากันนะครับ รองเท้าไว้ที่นี่
ตรงนี้จุดนี้ทั้งหมด9ดอก
9 ดอก 9 ดอก
1 2 3 4 5 6
3
7 8 9
3 3ครบไหม ของพี่
จะเหลือ3ดอกอะแยกไว้3ดอกก็
โอเค โอเค
เราจะเหลือ3ดอกสุดท้าย
โอเคครบ โอเคครับต่อไปเราก็
และปีวอกนะครับเรียนเชิญมา
จะไปหยอดเหรียญนะครับ
เดี๋ยวเราหยอดเหรียญทำบุญตาม
ร่วมกันเวียนเทียนพระชินวัตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่าน
นี่ก็จุดต่างๆที่จะต้องอยาก
และครอบครัวนะครับในค่ำคืนนี้
ทำบุญ พระประจำวัน
อืม แกะยัง ยังไม่แกะ โอเค
เทใส่มือเลย
ขอขอบพระคุณเจ้าภาพโรงทาน ที่มาร่วมกันบริจาคอาหารเจ
เป็นพระดาวน
ใน งานบูชาดาวด้วยนะครับ อาหารที่เรานำมาเลี้ยงนั้นเป็นอาหารเจ เนื่องจากว่าเราอยู่ในปริมณฑล ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอัญเชิญมานั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงนะครับ
ดาว นี่ก็เป็นพระ
เราเลี้ยงอาหารเจท่านจะได้บุญได้กุศลไปด้วยนะครับขอขอบพระคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับขอให้ สุขภาพแข็งแรง ธุรกิจกิจการเจริญก้าวหน้าคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับทุกท่านมีเวลาเหลือเฟือนะครับมาบูชาดาวต้องค่อยๆค่อยๆไหว้ ค่อยๆอธิษฐาน นะครับไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะครับท่านตั้งใจมาแล้ว มีแต่บุญกุศลตั้งแต่ท่านตั้งใจจะเดินทางมาแล้ว
หมดไหม
วันนี้ท่านมาถึงแล้วนะครับ
หมดไหมโจ้ เหลือบาทหนึ่งใช่ไหม
ทำบุญให้เต็มที่ทำบุญให้สุขใจทำบุญให้สบายใจ
ใส่ไป
นะครับ
ขึ้น
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกล่าว
จุดนี้
ขอบคุณ ทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองเรามา
นี่ครับต่อไปเราก็จะไปจุดเทียนนะครับบูชาดาวตรงนั้นนะ
หลายๆท่านมาทุกปีเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับหลายๆท่าน มาทุกวันก็มีนะครับมาไหว้ทุกวันมาจุดเทียนทุกวันก็มีเหมือนกัน
บรรยากาศ คึกคืนมาก
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
จุดที่6จุดสุดท้ายใช่ไหม เราก็เหลืออีก3ดอกใช่ไหม
ใช่วัดไปไหว้ที่จุด
หรือเปล่า อีก3ดอกเราก็จะมาไหว้ที่นี้กันนะครับ ตามเจ้าบ้านมานะครับ
ตรงนี้เป็นจุดไหว้ไทยสวยเอียะก็คือเทพเจ้าทั้งหลาย
อืม
ให้ปกปักรักษาคุ้มครองเรา
อืม
ดูแลเราตลอดปีนี้และปีต่อๆไป
อืม อืมเป็นเทพ เทพเจ้าเซียน
เทพเจ้าเซียนต่างๆ
เซียนเซียนเซียนต่างๆก็ขอพรนะครับไหว้เทพเจ้านะครับให้ปกปักรักษาเราเนาะ สามดอกสุดท้าย แล้วต่อไปเราก็จะไปทำการจุดเทียนนะครับ ไปทำอันนี้ก่อนไหมอ่ะ ไป
เดี๋ยวค่อยมา
อันนี้ เดี๋ยวค่อยมาเนี่ย
ก็จะแก้ชงก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยมามันจะล่องรอ
เอาเหรอ
นะ
แล้วก็จะไปแก้ชงกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เงินทอนจ้ะเก็บได้เลยจ้ะ
อันนี้ก็ได้
อันนี้ปากกานะคะ
ครับผม
เขียนชื่อนามสกุลชื่อเล่นปีนักษัตริย์จ้ะ
นายนายด้วย
นายค่ะ
12
ปีจ้ะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เกิด วันที่เกิด เดือนเกิดพศเกิด แล้วก็เวลาเกิด ถ้าเวลาไม่มั่นใจเขียนว่าดีมากนะคะ
ดีมาก
ใช่เพราะเราเกิดแล้วดีอยู่แล้ว อันนี้นะคะเป็นงูนะคะปกปักรักษาได้1 ปีคุ้มครองให้พกติดตัวตลอดเวลาเขาจะได้คุ้มครองเรา
ใส่กระเป๋าตังค์ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเคสโทรศัพท์ได้กระเป๋าสตางค์ได้หมดค่ะ มาด้วยกันเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีแคล้วคลาดนะจ๊ะติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านในได้เลยค่ะเดี๋ยวเขาจะแนะนำต่อ
ขอบคุณนะครับ
โชคดีนะคะ
ไม่
มีชมด้านนี้นะฮะใครจะซื้อชมด้านนี้เลยจ้า
ยืนรอตรงเนี้ยยืนรอตรงเนี้ย
อันนี้ก็เป็นการแก้ปีชงนะครับผม อะไรครับ แล้วก็อันนี้ก็เทด้วย
ท่านใดจะแก้ชงเรียนเชิญทางนี้เลยจ้า
ตอนนี้ต้องเขียนไหมเนี่ย อันนี้เอาไปไหน ว่าอย่างเดียวใช่ไหม อ๋อเหมือน
ไหว้พระที่ก่อนนะครับ มาถึงแล้วไหว้พระที่ก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ และเราก็จะ ให้ งดการบูชาก่อนจะลงอุโบสถนะครับเพื่อที่จะได้สมความปรารถนานะครับ ดังนั้นช่วงนี้นะครับขอแนะนำทุกท่านเรียนเชิญครับบูชาดาวก่อนดีกว่านะครับเข้าไปนั่งรอในอุโบสถได้เลยนะครับเข้าไปนั่งรอในอุโบสถได้เลยนะฮะ ครับเรียนเชิญในอุโบสถเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ เพื่อให้เด็กและที่ ตลอดเวลา นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ที่บูชา ขอให้ มาที่เทียน มี เจ๋ง เฉพาะเท่านั้นนะครับแล้วก็ให้เป็นปีชงที่ คนที่ตกเป็นปีชงที่เกิดในเดือนกันยานะครับเป็นปี
เอาตอนนี้ก่อน
เรียนเชิญนะครับ
เอากระดาษมาให้ผมครับ ก็ไปรับน้ำมันตะเกียงไหว้อีกรอบนึงครับ หันหน้าออกได้เลยครับ หันหน้าออกเลยครับ กระดาษนี้เอาเข้าเตาเผาสีเหลืองครับส่วนอันนี้ผลไม้มงคลครับเอาไปรับประทานครับ ไปนู่นเลย
อันนี้เอากลับไปแล้วก็อันนี้เข้าไป
ครับ เตาเผาสีเหลืองทางนู้นครับ
เราไม่ต้องกลับมาอีกแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่ต้องกลับมาแล้วครับจุดเทียนได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับ
เชิญนะครับถึงเวลาที่แล้ว
พี่แจ็คมานี่
มาเร็ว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 เว้ย
ใส่เลยครับอืม
หล่อเนี่ยเร็วเร็วเร็วเว้ย
อืม อ่าครับ
เจ้าก็จะบอกว่าเปิดที่เก้าเลยแล้วปิดเปิดงานของเข็มของมาทำบุญคาดาว
อืมจ้ะ
ก็เห็นว่าใส่ห้ามใส่โปนี้ไม่หรอกครับ ข่าวเยอะ
อ่า
อันตราย
ครับผมครับ
ก็ทำการเสร็จ
เร็ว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 เว้ย นักเป็นไปนะครับ ใส่โป๊อะไร ไม่ได้ทำใส่ตรงนี้ใส่ตรงเนี้ย
ไป
เรียนเชิญเลยนะครับ
อันตราย
การเวียนเทียนทักษิณาวัตรถือได้ว่าเป็นบุญกุศลที่ท่านจะต้องปฏิบัติเองนะครับท่านต้องทำด้วยตัวเองท่านจะได้บุญกุศล
คนละอัน
ขออนุญาตทุกท่านเข้าสู่ช่วง
คนละอันเออ
ที่การเรียนเชิญนะครับ
อันไหนของชา
อันหน้า
อันไหนอันเนี้ย
ถุงหน้าเออ
โอเค
เออ
มาจบ
นี่ เอา
ติดกันไหมเรา
อืม
ติดกันได้ก็ดี ต่อไปเราก็จะ
หล่อเนี่ย
ไปบูชาดาว ยังไง ดูก่อนเนี่ยเขาจะ กั้นแบบนี้กั้นแบบ ไม่ให้
กั้นลม
ลมเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวให้
กั้นลมกั้น
จะทำ
เออ
เสร็จแล้วเนาะ ก็จะมีคำอธิษฐานให้เราบูชาตามนี้แล้วก็ ไอสิ่งที่เขาให้เรามาไหน
อ่ามันจะเป็นไอ้แผ่นเนี้ยแผ่นแข็งๆอ่ะ
แข็งใช่
เออ
อย่างนี้หรอไม่ใช่ อ๋อนี่ที่มันพันอยู่กับธูป
เออ
เราต้องปักเนี้ย ปักเทียนตามดวงชะตาเราใช่ไหม
ตาม กลับหัวครับอันนี้กลับหัวครับผมอืม
เนี่ยเราต้องปักอย่างเงี้ยปักตามในรูเขาจะมีรูมีอย่างเงี้ยให้เรา เนาะอย่างเนี้ยเราได้ไม่เหมือนกันเนาะ
แต่ละคนดวงชะตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
เหมือนมันไม่ใช่ไหนโอ้ย ได้ไหมไหน
เออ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 
อันนี้กลับหัวไหมไม่กลับใช่ไหม
เออไม่กลับไม่กลับเดี๋ยวก็เก็บ
เนี่ย มันไม่เหมือนกันแล้วแต่คนแล้วแต่แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ว่าดวงเรา เป็นแบบไหน
ของพี่แจ๊คจะ21เล่มของโจ้จะ20เล่ม พอๆกันเลย
หมดอีนี่หมดแล้ว ตายแล้ว
อืม
ไม่ พูดได้ที่กล้อง เราก็ทำการ ได้หลายอย่างมากเลยโจ้วันนี้
อืม
รู้สึกแบบ
ผมบอกชวนให้ใครๆก็มา
โอเคเรามาปัก
อืม
นี้ เพื่อนก็ได้จุดเทียนไปเรียบร้อยนะครับ ไหนมาดูของเรา <laughs> เทียนมันตูดเลยนี่นะครับวิธีเดี๋ยวผมจะบอก นี่ฝนตูดมันออกก่อนฝนตูดให้มันคมๆฝนตูดมันออก ฝนนะ ฝนตูดมัน แล้วก็ปักมันจะได้ปักง่าย นะครับ โอ้ ตัวแล้ว เดี๋ยวมาดูของผมนะครับเดี๋ยวขอปักก่อนปักธูปปักเทียนก่อน อันนี้ก็ถือว่า ได้เนี่ยครับ หลังจากที่ เนาะปักเทียนแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู แสง
เดี๋ยวอย่าลืมต้องไปทำพระเก่ง เดี๋ยวเขาจะเอาชื่อเข้าโบสถ์
โจ้ทำเหรอ
โจไม่ทำ
มันโอเคแล้วอะ
โอเค
รู้สึกมัน
อ่ะมาอ่านป้าย
อันนี้ก็ นี่นะครับก็เป็นการทำ เป็นละ ฮะ
คุณใช่ไหม
ใช่
อ่านป้ายจ้ะ ควรทำพระเก่งไหม ไปอ่านใกล้ๆป้ายข้างหลังสีขาวอะ
อ๋อโอเคโอเค
เข้าใจนะ
โอเค นะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เราต่อไปเราก็จะไปทำพระเก่งต่อนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นปีชงเนาะ ก็ต้อง ลองดู ข้างในตอนนี้ก็พระก็สวด
ตอนนี้เขากำลังเวียนเทียน
ต่อไปเราจะไปทำพระเก่งต่อเพราะเราเป็นปีชงเนาะไหนๆก็มาแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วอะ
ทำไปเถอะ
ทำไปครับ ได้
เสริมดวงที่ถ้ารู้ตัวเองไปปีชงต้องทำ
เออ
แต่เข้าทางโน้น
โอเค ต่อเมื่อกี้เราก็ไปทำพิธี
ชื่อพี่ชื่อน้องน่าจะจำได้หมดแหละ
สะเดาะเคราะห์
ไม่ยาก
ไปเราจะไปทำกันเอง
อ๋อครอบครัวคะ
ครอบครัวครับ
ครอบครัวใส่ได้7 คนนะคะ ไม่ถึงก็ได้นะแต่ใส่ได้สูงสุด7 คน
เอาชื่อเราก่อนใช่ไหมครับ
เราชงไหม
ชงครับ อันนี้ไม่ใช่ของผม
ชง
ชงฮะเอาชง
ชง
ชง
แล้วกูอี
ชงร้อยป่ะ
ร้อยครับ
ไปกุล
โอ้ยพี่คุณอยากให้ทำเดี่ยวเลยอ่ะ จะได้ใส่วันเดือนปีเกิด
นั้นทำเดี่ยวพอ นั้นทำเดี่ยวก็ได้ไม่ต้องลงชื่อกู
แล้วคนที่ไม่ชงก็รวมกันไปหมด
คือทำ
นั้นทำตัวเอาแค่คนเดียวพอชื่อแจ็คเดียวพอ
เดี๋ยว เดี๋ยวโอเค
เออ เดี่ยวเลยเพราะว่าคุณชงร้อยเลยอ่ะ ทำคนเดียวเลยเขียนชื่อชัดๆตัวโตๆ
ครับผม
เออชื่อชัดๆตัวโตๆ
เขียน วัน เดือนปีเกิด
ถ้าไม่ได้ชงคุณชงร่วมแล้วยังให
ใต้ชื่อเลย้
เขียนไปแต่ถ้าทำชง
ใหญ่ๆ
ร้อยให้ทำคนเดียวดีกว่า เขาจะได้สวดแล้วได้วันเดือนปีเกิดด้วย
ที่อยู่
ใส่วันเดือนปีเกิดตรงเนี้ย เราจะได้สวดเราเต็มเลย
ขออนุญาตนะคะ น้องจะทำคนเดียวหรือครอบครัวคะ
คนเดียวค่ะ
น้องเขียนชื่อ
มันไม่ได้ใส่
แล้ววันเดือนปีเกิดแล้วก็ที่อยู่
อ๋อไม่ได้ใส่ล็อกแบบ
ที่อยู่
ที่อยู่
140
อ๋อแจ้มันใส่ผิดไปว่ะ
ไหว้เสร็จแล้วมารับผลไม้นะคะ
มันไปถึงตรงนี้
อ๋อมันไปก๊อป อ๋อแกใส่ผิดไป
ใต้ชื่อเลยเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ 160
107 บาท
มันข้ามแผ่น มันข้ามแผ่น
ทำคนเดียวหรือครอบครัวคะ ถ้าครอบครัวได้7 คนได้260
ไม่เป็นไรทำเป็นบินเสียไปเลย อย่างนี้เดี๋ยวไปก๊อปเขาก็ไม่เอาแล้ว
ได้ ไม่ต้องก็ได้
ปีอะไรคะ
ปีกุลครับ
140 บาท
น้องเขียนวันเดือนปีเกิดตรงนี้เลย ใต้ชื่อเลยค่ะ
ไม่ชงจะทำทั้งครอบครัวก็ได้นะทำคนเดียวก็ได้ทำคนเดียว140 บาททำทั้งครอบครัวได้7 รายชื่อเนี่ย2 คน ทำรวมกันหมดเลยก็ได้ ทำหมด ใส่ชื่อ ขอที่หน่อย ที่นั่ง เอาชื่อหัวหน้าครอบครัวขึ้น
ใช่
แล้วก็ใส่ไปเลย
เวลาเขาอ่านเขาก็จะอ่านชื่อแรก
206 โอเค ใบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะกลับบ้าน
รับไปเลยฮะตอนนี้ไหว้เสร็จแล้ว
โอเค
เมื่อกี้คนเยอะเลยไปไหว้ก่อน
จ้ะโชคดีเฮงๆจ้ะเรียบร้อยเสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ โอเค เออ อันนี้เสร็จแล้ว
เออ
เสร็จแล้วอันนี้ก็จะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาชื่อเราอ่ะ ไปสวด ไปทำบุญ สะเดาะเคราะห์แล้วก็ช่วยเรา
อืมโอเค ได้ งั้น
ไม่ยากไม่ใช่อะไร
เออเออได้
ยิ่งชมเขาถึงยิ่งบอกว่าต้องอยากให้
เดี๋ยว อืมอืม อืม อ่ะ
ยิ่งชมคนยิ่งทำ
ครับ อันนี้ก็ได้มาทำการนะครับ ทำการอะไรนะสะเดาะเคราะห์ปีชง แล้วก็ทำอะไรเก๋งเหรอ เนาะ อันนี้เราก็อยู่ที่วัดเขตนาบุญญา รามนะครับ เป็นโอกาสดีที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้ามีโอกาสปีหน้าผมก็จะมาอีก นะครับก็รู้สึกแบบว่าเออ มันเป็นอะไรที่แบบว่ายังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนโจ้นะครับที่พามา อะไรก็คือไม่เคยปกติก็ไม่เคยทำนะครับผม นะมาทำแล้วเราก็รู้สึกดีนะครับผมครับสวัสดีครับ